เอาชนะความกังวลด้วยธรรมะ เส้นทางสู่ความสงบในจิตใจ ในยุคที่ความกังวลและความเครียดกลายเป็นเรื่องปกติ ในชีวิตประจำวันหลายคนต้องการหาวิธีการที่สามารถช่วยให้จิตใจสงบและมั่นคงมากขึ้นหนึ่งในทางเลือกที่ทรงพลังและยังคงใช้ได้ดีเสมอมาคือการใช้ธรรมะในการจัดการกับความกังวล หนึ่ง ทำความเข้าใจ ทุกข์ และความกังวล ธรรมะสอนให้เรายอมรับความจริงว่าความทุกข์และความกังวลเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทุกข์เกิดจากการยึดติดและคาดหวังการตระหนักถึงความจริงข้อนี้จะช่วยให้เรามีสติรู้ตัวเมื่อความกังวลเกิดขึ้น สอง สติและสมาธิ การอยู่กับปัจจุบัน การฝึกสติให้รู้เท่าทันความคิดและความรู้สึกของตัวเอง เป็นกุญแจสำคัญในการจัดการกับความกังวล โดยใช้วิธีการเช่นการฝึกสมาธิเราจะสามารถกลับมามีสติ และอยู่กับปัจจุบัน ได้การอยู่กับปัจจุบันคือการตัดความคิดที่นำไปสู่ความกังวลเรื่องอนาคตหรืออดีต สาม ละวางและปล่อยวาง การปล่อยวางเป็นหลักธรรมสำคัญในพุทธศาสนา ซึ่งหมายถึงการละความยึดติดจากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์การที่เราปล่อยวางความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผลจะทำให้เราคลายความกังวลได้มากขึ้น สี่ เจริญเมตตาภาวนา การฝึกเมตตาภาวนาคือการแผ่ความรักและความปรารถนาดีทั้งต่อตนเอง และผู้อื่น จะทำให้ใจเราคลายจากความโกรธความเครียด และความกังวลความเมตตานี้ยังเป็นเครื่องช่วยให้ใจเรามีความสงบสุขมากขึ้นในระยะยาว ห้า ปัญญา การมองเห็นธรรมชาติของความเป็นจริง ธรรมสอนให้เรามองเห็นธรรมชาติของสรรพสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปไม่มีอะไรแน่นอน การเข้าใจความไม่เที่ยงแท้ของชีวิตจะช่วยให้เราผ่อนคลายจากความกังวล เพราะรู้ว่าไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ การเอาชนะความกังวลด้วยธรรมะไม่ใช่การหลีกหนีปัญหาแต่เป็นการเผชิญหน้า และเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เมื่อเราใช้ธรรมะในการดูแลจิตใจเราจะพบว่าความสงบ และความสุขนั้นอยู่ใกล้กว่าที่คิดการฝึกฝนธรรมะอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งและมั่นคง พร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทาย ต่างๆของชีวิต อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรักนะครับ